เอาละครับก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ 258 นะครับจากเรื่องราวในตอนที่แล้วผู้อาวุโสปอไซซีก็ได้สังเวยชีวิตตนเองเพื่อเปิดประตูบททดสอบที่ 9 ของเทพสมุทรถังซานที่ได้รู้อย่างนั้นถึงจะเสียใจแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้จากนั้นเดินเข้าประตูบททดสอบที่ 9 ของเทพสมุทรต่อไปและปฏิญาณตนว่าจะทำให้สำเร็จหลังจากที่เข้ามายังประตูแล้วก็ได้ลงมายังตำหนักของเทพสมุทรที่อยู่ใต้มหาสมุทรจากนั้นได้ปรากฏเทพสมุทรที่เป็นตัวตนอย่างแท้จริงที่รอถังซานอยู่แล้วและเทพสมุทรได้เอ่ยกับถังซานว่าทำไมยายถึงไม่คารวะเมื่ออยู่ต่อหน้าข้าถังซานที่ขุ่นเคืองเกี่ยวกับการเสียสละของผู้อาวุโสปอไซซีจึงไม่ได้คารวะเทพสมุทรเทพสมุทรจึงได้อธิบายกับถังซานว่าถึงปอไซซีจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่เทพสมุทรนั้นก็นำดวงวิญญาณของปอไซซีไปยังแดนศักดิ์สิทธิ์และปู่ทวดของถังซานถังเฉินก็อยู่ที่นั่นเช่นเดียวกันจึงทำให้ถังซานที่ได้เห็นและได้ยินแบบนั้นก็ผ่อนคลายลงเมื่อถังซานได้เข้าใจแบบนั้นแล้วถังซานก็ได้เริ่มบททดสอบที่ 9 ซึ่งบททดสอบแรกของถังซานนั้นคือการถอดกระดูกวิญญาณแขนขวาต้าหมิงออกและดูเหมือนว่าต้าหมิงนั้นได้กลายเป็นร่างวัวสรพิษมรกตและเหมือนกำลังจะถูกทำลายจากนั้นถังซานรีบเข้าไปช่วยแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถช่วยได้แล้วเรื่องราวในตัวอย่างตอนที่ 258 จะเป็นอย่างไรนั้นสามารถติดตามรับชมรีวิวในตอนนี้ได้เลยครับ เปิดมาที่ฉากแรกฉากที่ดูเหมือนว่าเทพสมุทรนั้นกำลังปรับเปลี่ยนรูปแบบสิ่งที่คล้ายรูบิกอย่างรัวๆในฉากนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการทดสอบหลังจากที่ถังซานผ่านการทดสอบที่ถังซานได้ถอดกระดูกวิญญาณแขนขวาต้าหมิงไปก่อนหน้านี้ ฉากต่อมาเป็นฉากที่ถังซานกำลังเคลื่อนไหวในมิติการทดสอบของเทพสมุทรและถังซานนั้นกำลังถอดกระดูกวิญญาณอีกชิ้นส่วนตัวผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นการถอดกระดูกวิญญาณส่วนลำตัวหรือว่าเป็นกระดูกวิญญาณขาแมงมุม8หอก ฉากต่อมาก็เหมือนว่าถังซานนั้นไม่มีกระดูกวิญญาณเชื่อมต่ออยู่กับร่างกายแล้วได้มีร่างจิตของราชาวาฬปีศาจปรากฏอยู่และถังซานก็อยู่ท่ามกลางน้ำจำนวนมากพร้อมกับเสียงของราชาวาฬปีศาจได้เอ่ยขึ้นว่าตำแหน่งเทพสมุทรให้ข้าเป็นผู้สืบทอดดีกว่าในฉากนี้หากอ้างอิงตามเนื้อหาของนิยายแล้วฉากนี้จะเป็นช่วงที่ถังซานนั้นได้ทำการทดสอบอุปสรรคหลังจากที่ถอดกระดูกวิญญาณส่วนลำตัวที่ได้มาจากวาฬปีศาจออกแล้วจากนั้นได้ปรากฏราชาวาฬปีศาจและได้เข้าโจมตีถังซานในตอนแรกถังซานก็คิดว่าราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกนั้นเป็นแค่ภาพลวงตาจากการทดสอบแต่ทว่ามันคือราชาวาฬปีศาจตัวจริงที่ออกมาจากกระดูกวิญญาณส่วนลำตัวที่ถังซานได้มา ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่เสี่ยวอู่ได้เอ่ยขึ้นว่าพี่ท่านอย่าออกมาเด็ดขาดหากท่านออกมาจะเข้าประตูแห่งการทดสอบไม่ได้จากคำพูดของเสี่ยวอู่ซึ่งเชื่อมโยงกับฉากที่ถังซานกำลังจะทำลายภาพลวงตาบางอย่างเพื่อออกมาช่วยเสี่ยวอู่ในฉากนี้จะเห็นได้ว่าเสี่ยวอู่นั้นถูกมัดลอยอยู่ตามนิสัยของถังซานแล้วเมื่อเสี่ยวอู่มีอันตรายถังซานก็จะพยายามทำทุกสิ่งเพื่อช่วยเสี่ยวอู่ให้ได้แม้กระทั่งแลกด้วยชีวิตหรือการล้มเลิกการทดสอบความเป็นพระเจ้าก็ตาม ในฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่ดูเหมือนว่าปีปิตงนั้นบุกมายังเกาะเทพสมุทรและผู้พิทักษ์เสาทั้ง 7 ก็กำลังถูกคุมตัวอยู่ ในฉากนี้ส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงที่จะเป็นภาพลวงตาจากการทดสอบ ซึ่งถังซานนั้นจะเห็นเหตุการณ์ที่ปีปิตงนั้นบุกมาเพียงคนเดียวก็เป็นได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวอย่างตอนที่ 258 นะครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราวในอนิเมะจะเป็นไปตามนิยาย และถูกดัดแปลงมากน้อยเพียงใด จะมี big surprise อะไรบ้าง เรามารอติดตามรับชมและลุ้นไปพร้อมกันในตัวเต็มสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ